สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ในช่วงดึกของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2025 ครับ คืนนี้เรามีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย แล้วก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากจริง
สวัสดีค่ะ
ๆ มันเป็นตัวเลขที่ส่งผลต่อตลาดโดยตรงเลยครับ คือตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาดีกว่าคาดอย่างมีนัยสำคัญ คำถามหลักของเราคืนนี้ก็คือข้อมูลที่มันดูแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ แล้วมันจะส่งผลต่อทิศทางของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ เป็นข้อมูลที่ทำให้นักวิเคราะห์หลายคน ต้องประหลาดใจกันเลย เพราะว่ามันมีทั้งส่วนที่ดูแข็งแกร่งมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีส่วนที่ซ่อนความเปราะบางเอาไว้ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แจกแจงให้ฟังกันค่ะ
ได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ตัวเลขแรกที่คนสนใจที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า Non-Farm Payrolls ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของเดือนกันยายน โห พุ่งขึ้นถึง 119,000 ตำแหน่งเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเทียบกับที่ตลาดคาดการณ์กันไว้แค่ 50,000 ตำแหน่ง
ต่างกันเยอะมากเลย
ใช่ครับ คือมันสูงกว่าที่คาดไว้เกือบ 2 เท่าครึ่งเลยนะ นี่มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจยังคงมีการจ้างงานต่อเนื่องถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะสูงอยู่ก็ตาม
ถ้ามองแค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็ใช่เลยค่ะ มันดูแข็งแกร่งมาก แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ คือการทบทวนหรือการปรับแก้ตัวเลขของเดือนก่อนหน้า
อ๋อ การปรับแก้ข้อมูลเดือนเก่าเหรอครับ ปกติมันจะมีนัยสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีนัยสำคัญมากเลยค่ะในครั้งนี้ เพราะว่าตัวเลขเดิมของเดือนก่อน ที่เคยรายงานว่าบวก 22,000 ตำแหน่ง
ครับ
ถูกปรับแก้ใหม่ทั้งหมดเลยกลายเป็นติดลบ 4,000 ตำแหน่งค่ะ
โอ้โห จากบวกกลายเป็นลบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การปรับแก้ที่มันรุนแรงขนาดนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าข้อมูลแรงงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผันผวนสูง แล้วก็อาจจะบอกได้ว่าจริง ๆ แล้วตลาดอาจจะกำลังชะลอตัวแบบที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ
น่าสนใจมากครับ เหมือนข้อมูลมันเล่าคนละเรื่องกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ มันจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ออกมาพร้อมกัน คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน หรือ unemployment claim
ค่ะ
ตัวเลขนี้อยู่ที่ 220,000 ราย ซึ่งมันต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 230,000 รายอีก
อืม
แบบนี้ก็แปลง่าย ๆ ว่าคนตกงานน้อยกว่าที่คิด ซึ่งมันก็ยิ่งไปตอกย้ำภาพว่าตลาดแรงงานยังแข็งแรงอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่มันขัดแย้งกัน ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์รวมกันนะคะ ภาพรวมก็คือตลาดแรงงานแข็งแรงกว่าที่คิด แต่ก็แกว่งตัวแรงมาก
และภาพแบบนี้มันจะกระทบต่อการตัดสินใจของเฟดยังไงล่ะครับ
คือพอตลาดแรงงานมันยังไม่พังง่ายๆ คนยังไม่ตกงานกันมากนักเนี่ย ก็อาจจะทำให้เฟดรู้สึกว่า ยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะลดอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ก็คือยังคงดอกเบี้ยสูงต่อไปได้
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันความผันผวนของการปรับแก้ข้อมูลเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดการคาดการณ์ทิศทางดอกเบี้ยในเดือนต่อๆไปได้เลย
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือตัวเลขจ้างงานเดือนล่าสุดออกมาดีเกินคาด แต่ก็มีการปรับลดตัวเลขเก่าลงแรงมาก ในขณะที่คนว่างงานก็น้อยกว่าที่คาดการไว้
ใช่เลยค่ะ
ในภาวะที่ข้อมูลมันมีความผันผวนสูงแบบเนี้ยอะไรคือสัญญาณที่แท้จริงที่นักลงทุนควรมองหา เพื่อคาดการณ์ก้าวต่อไปของเศรษฐกิจครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ บางทีความผันผวนของข้อมูลนี่แหละ คือข่าวสารที่สำคัญที่สุด มันกำลังบอกเราว่าเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ไม่แน่นอน และการตัดสินใจอะไรก็ตามจากนี้ไปจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่สดใหม่จริง ๆ เท่านั้นเลยค่ะ
เป็นแง่คิดที่เฉียบคมมากเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ